สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในช่วงรอบแอบมานะครับ แอบมาในชุดนี้นะครับนะเทใส่ถาดเลยพี่นะครับนะถุงขาดไปซะแล้วนะครับมาถุงขาดไปแล้วพี่เทใส่ถาดเลยดีกว่า เลือกกันแบบเต็มอิ่มเลยพี่นะอ่าเลือกกันแบบเต็มอิ่มเลยนะ มีความหลากหลายในหน้าพระครับพี่ในชุดนี้นะนะครับ ราคาเบาๆนะครับ บางองค์นี่ผมยังอิจฉาเลยพี่นะครับได้มาในชุดรอบเย็นของเรานะครับ แต่ก็ต้องจัดในราคาเบาๆนะครับ ตามสไตล์เราเลยพี่ช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ ในช่วงรอบแอบมาพาเพลินนะครับ ไปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับรายการแรกในชุดนี้นะครับ ฝากช่องทางการติดต่อสักนิดนึงนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า ศูนย์ สาม เก้า จ้านะครับนะโทรเข้ามาได้เลยพี่ พร้อมรับสายเสมอนะครับมาเริ่มต้นรายการแรกนะครับเล้าใจเช่นเคยนะครับ รายการแรกนะครับนี่พี่ดูพระองค์นี้นะนะครับเดี๋ยวร่วมกันดู เพราะว่าอย่างเงี้ยพี่อันนี้ผมไม่รู้ที่จริงๆนะเป็นพระเนื้อดินเป็นรูปทรงสมเด็จ เป็นพระเหมือนจะคล้ายถ้าแว็บแรกที่ผมคิดนะเฮ้ยหลวงพ่อโหน่งหรือเปล่านะอ่าแค่แค่คิดนะเอานี่แค่คิดนะเฮ้ยหลวงพ่อโหน่งหรือเปล่านะไม่รู้จะเป็นหลวงพ่ออะไรแต่พระไม่เก๊แน่นะครับจริงๆเลยพระไม่เก๊แน่ แต่เนื้อหาพระสวยมากครับพี่ ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมพี่ดูเนื้อเนี่ย มาเก่าสวย นะครับธรรมชาติเลยล่ะ นะพระแบบพระสวยเลยพี่นะครับแต่แค่ว่าอยากรู้ว่าเอ๊ะที่ไหนหนอนะมาที่ไหนหนอ เนื้อดินนะ สามร้อยบาทนะครับ เบาๆไว้พี่นับเออเบาๆไว้พี่นับสามร้อยบาทนะครับ ไปเจอพระเนื้อชินพี่อันนี้ก็ดูง่ายนะครับ จริงๆอะเป็นพระเป็นพระล่วงนั่งนะครับอ่าเป็นพระล่วงพิมพ์นั่งครับพี่เป็นพระล่วงนั่ง ผมไม่รู้ขึ้นที่ไหนวะพี่แต่พระโอ้โหพี่ พุทธศิลป์ท่านสวยอ่าพุทธศิลป์ท่านสวยท่านมีความเก่านะครับอ่าท่านมีความเก่าพุทธศิลป์ท่านสวยนะครับเก่าดูง่ายนะครับเนื้อชินครับพี่ สามร้อยบาท นะครับนี่ครับพี่ ได้เดิมเลยเออได้เดิมเลยเอาสามร้อยบาท นะครับไปกันต่อเห็นไหมผมบอกแล้วพระผมหน้าพระบ้านนะครับนี่ไปได้แหวนแหวนหลวงพ่อขวัญ นะครับอ้าวแหวนพ่อขวัญครับพี่นี่ดูเนี่ยเจ้าของเดิมเขายังถักเนี่ยเขายังพันเชือกแขวนอยู่ที่นิ้วเขาอยู่เลยเนี่ย นี่มาเดิมๆเลยพี่นะครับนี่แหวนแหวนตะกร้อหลวงพ่อขวัญ ดูได้พี่นะครับแหวนเราได้เดิมจริงนะแหวนหลวงพ่อขวัญครับพี่ แหวนพ่อขวัญเอาสามร้อย นะผมว่าต้องมีคนรู้บ้างแหละแหวนตะกร้อเนี่ยโด่งดังมากสำหรับหลวงพ่อขวัญนะ เอาสามร้อยบาทนะแหวนตะกร้อหลวงพ่อขวัญเนี่ยพี่เอาไปสามร้อยนะครับ สามร้อยบาท เดี๋ยวผมให้พี่ดูเซ็ตหลวงพ่อกวยที่ผมได้มานะมีที่เขาเรียกไม่ใช้มีสองสองเหรียญนะพี่นะอ่าสองเหรียญกับอีกหนึ่งเหรียญกลมนะครับชุดบ้านนี้เลยนะครับผมยกชุดมาเลย อ่าเหรียญแรก เอาเหรียญสีทองก่อนเลยพี่นี่ดูผิวเนี่ย เห็นไหมพี่ดูผิวเนี่ย หลวงพ่อกวยครับพี่วัดโคสิตารามนะ คมกิ๊บเลย เห็นไหม คมกิ๊บเลยพี่นะครับด้านหลัง เอ๊ะ จะทันหรือจะย้อนนะครับเราลองช่วยกันพิจารณานะแต่เดิมๆจากบ้านๆพี่ นะครับจะเป็นปีนั้นปีนี้หรือปีไหน ใครรู้ ดูเป็นจัดได้จัดนะพี่นะนะครับอ่าใครรู้ดูเป็นนะจัดได้จัดนะครับพ่อกวยครับพี่ สามร้อยบาทนะครับนี่อีกหนึ่งเหรียญ นะครับบ้านเดียวกันนี่ผมบอกแล้วตัวหนังสือน่าจะเป็นปีเดียวกันแหละ นะครับน่าจะเป็นปีเดียวกันครับพี่เขาเก็บไว้สองเหรียญเนี่ย สวยจริงกิ๊บเลยเนี่ย นี่ดูความคมเลย อันนี้ส่องกันแบบว่าเขาน่าไม่ต้องหลบหลีกเลยส่องเห็นเห็นเลย นะครับพี่ดูความคมนี่ส่องเห็นเห็นเลย เห็นไหมนี่ความคมเนี่ย พระเนี่ยดูนี่อันนี้มีบล็อกด้านหลังจะเป็นเส้นคล้ายๆเส้น เส้นสายฝนนะนะครับนะวิ่งลากยาวลงมาเลยพี่เส้นสายฝนนะปีสองหนึ่ง เอาสามร้อยนะมาสามร้อยบาทนะครับแล้วก็เหรียญกลมอันนี้ก็นี่ก็สุดจริงนี่ดูนี่ นับเหรียญกลมนะนับเหรียญกลมพ่อกวยพี่นี่น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วลองพิมพ์นะ เห็นไหมเหรียญกลมหลวงพ่อกวยพี่ อันนี้เหมือนมีรอยจานด้านล่างด้วยนะเนี่ยจานมือเนี่ย เห็นไหมเนี่ยรอยจานด้านล่างพี่ ไม่ใช่ธรรมดาทั่วไปนะพี่นะนะครับสิ่งที่เราได้มาเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาทั่วไปนะครับมีรอยจานด้านล่างด้วยพี่นะครับด้านหลังเขาเป็นหลังเรียบนะครับเหรียญนี้เป็นหลังเรียบครับพี่ กึ่งเป็นวงเดือนนะครับอ่าเป็นวงเดือน เอาสามร้อย นะครับหลวงพ่อกวยครับพี่นะครับนี่มาเดิมๆเลยนะครับเออมาเดิมๆเลยสามร้อยบาทนะครับอันไหนที่มันได้ได้แบบแบ่งได้ผมแบ่งเลยพี่นะในชุดรอบเย็นนะที่เราได้มานะอันไหนที่แบ่งได้แบ่งเลยองค์นี้ครับพี่โอ้นี่เก่าเก่าและเก่ามากองค์เนี้ย นี่พี่ดูเนื้อนะองค์นี้พี่ดูเนื้อพระเนี่ย อันนี้เขาเรียกออกทองรูปบวบเลยพี่ออกทองเลยพี่ดูดิพิมพ์นิยมอ่ะ นี่ดูหน้าดูตาเนี่ยนะครับพิมพ์นิยมเลยอันนี้พระแขวนพระใช้ นะครับพี่ดูสาเนี่ย สาคาบธรรมชาติเนี่ย เห็นไหมเนื้อผิวพรรณธรรมชาติพี่นะพระแขวนพระใช้รอยช่อเห็นไหม ช่อแห้งแก๊กเลย เขาเรียกว่าช่อแห้งช่อเก่าครับพี่ช่อธรรมชาติ เอาสามร้อยนะครับออกทองรูปบวบนะเอาสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทนี่เคยเจอไหมอ้าวลองดูนะครับสำหรับพระพิมพ์นี้นะนะเออของลองได้พี่ สมเด็จทรงช้างสามเสียน นี่ดูคาบเนี่ย สมเด็จทรงช้างสามเสียน เห็นไหมสมเด็จทรงช้างสามเสียน นี่ แล้วเนื้ออย่างสวยพี่นะครับจะเป็นของพระอาจารย์ท่านใดเท่านั้นเองนะพี่พี่ต้องช่วยผมหาที่เพราะว่าพระเพิ่งได้มาพี่นะไม่มีการมาค้นคว้าหาข้อมูลเลยพี่ใส่เลย ใส่แหลกครับพี่นะครับพระแบบนี้นะเอาไปสามร้อยไม่ต้องไปซื้อกันรุนแรงหรอกพี่นะซื้อเลยราคาเบาๆแบบแบ่งกันศึกษาครับพี่นะนะอยู่กับเราช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับอยู่กันแบบแบ่งกันศึกษานะครับนะมันจะเขาเรียกอะไรมันจะศึกษากันแบบสนุกสนานนะครับนะไม่ต้องไปเคร่งเครียดซีเรียสอะไรกันมากมายนะครับ องค์นี้ครับพี่อันนี้เนื้อสวยมากนะครับอันนี้ผมดูเป็นพระกิ่งของ เอ่อหลวงพ่อกึ่นวัดดอนนะนะครับอ่าหลวงพ่อกึ่นวัดดอนครับพี่นะครับนี่พระกิ่งหลวงพ่อกึ่นนะ พ่อกึ่นวัดดอน สวยนะ นี่ดูหม้อเนี่ยโอ้ยหม้อโคตรสวยเลยพี่ดูดิพ่อกึ่นวัดดอนเอาสามร้อย เนี่ยพ่อกึ่นนะ สามร้อยบาทนะครับราคาแบ่ง สามร้อยบาท นะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์ต่อไปนะพี่นะนับจัดเลยพี่นะครับอันนี้เป็นเครื่องรางนะครับจัดเครื่องรางซะหนึ่งชุดนะครับนี่ครับพี่นะครับตะกรุดลูกปืนนะครับพี่จ๋าหุ้มด้วยแผ่นน่าจะเป็นแผ่นยันนะตรงนี้นะที่เขาหุ้มไปนะมีร่องรอยการจานยันพี่เห็นไหมเนี่ยมีร่องรอยการจานยันไม่ยังนูนเลยพี่เออนูนนี่เห็นจังเด่นชัดเลยเนี่ยล้อมรอบนะครับเขาเรียกว่าล้อมรอบปอกลูกปืนไว้นะครับตะกรุดเนี่ยเขาใส่มาแบบเนี้ยผมไม่รู้ว่าเขาใส่มายังไงนะเอาสามร้อยตะกรุดลูกปืนเนี่ยพี่นะครับจะเป็นอาจารย์ท่านใดใครรู้ดูเป็นจัดได้จัดไปนะครับสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทนะพี่ดานนะครับนี่เลยนะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงครับพี่เนื้ออย่างสวยเลยผิวพรรณเขาเป็นธรรมชาติพี่ดูเหรียญนี้แล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคราบความเก่าร่องรอยการแขวนร่องรอยการใช้ เห็นไหมคราบความเก่าร่องรอยการแขวนและร่องรอยการใช้นะครับหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียง โอ้โหพี่นี่พระเดิมไหมนะ เอาสามร้อยพ่อตาบ นะพ่อตาบมะขามเรียงเนี่ยไปสามร้อยบาทนะครับแหมราคาแบ่งปันกันนะครับอ่าราคาแบ่งปันกันนะครับแล้วก็สมเด็จ องค์นี้นะครับเป็นสมเด็จเนื้อดินพี่นะครับนะพิมพ์แขวแขนกว้างๆคล้ายๆหลวงปู่บุญเลยนะ คล้ายๆนะครับอ่าแค่ครับคล้ายครับคาเฉยๆนะ เห็นไหมนี่เนื้อสวยๆพี่นะครับเนื้อสวยจริงนะครับสมเด็จแขนวงกลมเนี่ยนะครับอ่าแขนวงกลมเนี่ยพี่ สวย ดูง่ายนะครับพี่พี่จ๋าสวยดูง่ายเอา เอาสามร้อยนะครับนะสมเด็จครับพี่แขนวงกลมนะคล้ายๆหลวงปู่บุญเลยเนาะเอาไปสามร้อยบาทนะครับหรือจะเป็นที่ไหนนะครับอันนี้เราก็ต้องหาที่เพิ่มเติมนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นของหลวงพ่ออันนี้เป็นหลวงพ่ออะไรนะพ่ออ่ำใช่ไหมนี่เหรียญหลวงพ่ออ่ำครับพี่ เหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่ออ่ำ วัดชีปะขาว หล่อโบราณเนี่ยพี่พ่ออ่ำนะ พ่ออ่ำเอาสามร้อยโอ้โหหล่อโบราณเดิมเลยพี่นะครับหล่อโบราณเดิมๆเลยพ่ออ่ำเนี่ย สามร้อยบาทนะครับอ่าพ่ออ่ำครับพี่นะครับพ่ออ่ำไปสามร้อยนะครับพ่ออ่ำสามร้อยครับพี่มาเจอชุดนี้นะครับนะมาเป็นชุดเซตเลยพี่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นในชุดของหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าเนี่ยอันนี้ปิดตาแขนชิดเนี่ยใช่ไหมเนี่ย เนี่ยปิดตาเนี่ยนี่ปิดตาหนึ่งองค์อันนี้เป็นเฮ้ยมีรอยจานด้วย อันนี้เป็นเป็นเหมือนเม็ดรอยจานนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะนะ นะขออนุญาตแกะนะครับอันนี้มาสามองค์เลยพี่ น่าจะเป็นของเขาเลยนะเนี่ยอันนี้จะเป็นเดี๋ยวผมวางก่อน สำหรับองค์นี้นะนะครับหลวงพ่อธรรมจักร นะครับอ่าหลวงพ่อธรรมจักรครับพี่ โหเก่าจริง นะพ่อธรรมจักรนะหนึ่งองค์นะแล้วก็จะเป็นคล้ายๆตอนแรกผมนึกว่าปิดตาเนี่ยเป็นแผ่นจานเนี่ยยันใบพัดกับ กับยันอันนี้ยันยันเถาะ นี่นะสองนะนะครับแล้วก็ปิดตาครับพี่ ที่ปิดตานี่พี่นะนะปิดตาเก่าเลย นะครับสามองค์ครับพี่ สามองค์เอาสามร้อยนี่ง่ายๆพี่นะครับเออง่ายๆเขามาด้วยกันผมให้ไปด้วยกันเลยนะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะนะครับเห็นไหมเขามาด้วยกันผมก็ให้ไปด้วยกันเลยนะครับเอาสามร้อยบาทนะครับไหนๆก็มาด้วยกันแล้วพี่ใช่ไหมไหนๆก็มาด้วยกันแล้วพี่นะครับเราก็องค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นสมเด็จ นะครับจัดว่าเป็นสมเด็จองค์นี้เป็นสมเด็จที่ลงรักนะครับโอ้โหลงรักเก่าเลยนะครับเก่าจริงด้วยไม่อิงนิยายพี่เห็นไหมนะครับดูคราบร่องรอยการลงรักนะครับเป็นสมเด็จบางขุนพรหมหรือเปล่าพี่ ใช่ไหมเป็นสมเด็จบางขุนพรหมด้วยพี่แต่ที่รู้คราบรักแม่งเกาะติดอย่างหนาแน่นเลยนะครับนะพี่ๆดูเป็นวัดระฆังหรือบางขุนพรหม นะครับต้องอาศัยความรู้ความประสบการณ์จากพี่ๆสมาชิก นะครับต้องอาศัยความรู้และประสบการณ์ของพี่ๆสมาชิกนะ เอางี้แล้วกันพี่ขอสักสามร้อยยี่สิบบาทนะครับองค์นี้นะสมเด็จนะเดี๋ยวผมใส่ซองแล้วเขียนราคาไว้ให้พี่อันนี้เก่าจริงนะครับพี่ๆดูไปที่ไหนสมเด็จลงรักเอาสามร้อยยี่สิบบาท นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาใส่ซองและเขียนราคาไว้นะครับสามสองศูนย์ นะครับพี่พี่จ๋าสามร้อยยี่สิบบาทนะครับนี่เป็นไงราคาเบามาก นะครับพี่พี่ราคาเบามากนะครับแล้วก็องค์นี้ จริงๆสำหรับองค์นี้นะนะครับเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดนี้เก่าจริง นะครับพี่หลวงปู่ทวดนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะก่อนนะครับอ่าต้องแกะพี่ๆได้ดูก่อนนะครับหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับนี่แกะดูเลยจากในกรอบเดิมๆนะครับนี่จากในกรอบเดิมๆจะพี่นะครับนี่แกะออกมาให้เห็นเลยนะครับอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดครับพี่หลังหนังสือนะ เก่ามากๆนี่ หลังหนังสือครับพี่ สำหรับหลวงปู่ทวด นะครับพี่จ๋าเนี่ยสำหรับหลวงปู่ทวดนะ เห็นไหมเนี่ยหลังหนังสือนะพี่นะนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับราคาเบาๆนะครับเอาสามร้อยครับพี่นะครับพร้อมตำรับเลยมาแบบนี้นะเอาสามร้อยบาทนะครับนี่แบ่งปันเลยพี่เอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาทพี่นะองค์ต่อไปนะครับองค์นี้จัดว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะนะครับน้ำหลวงพ่อเงินครับพี่พิมพ์นิยมนะครับโอ้โหนี่ก็เนื้อสวยเลยครับนิยมก็พี่มีมือรองนะ เห็นไหมพี่นะพิมพ์นิยม มีมือรองนะครับโอ้โหนี่สวยจริงนะครับสวยเดิมๆสวยธรรมชาติ เห็นไหมเนี่ยสวยเดิมๆสวยธรรมชาติครับพี่นะรอยช่อเดิมเอาอีกสามร้อยนะครับเบาๆครับพี่นะครับสามร้อยบาทนะครับแล้วก็หลวงปู่ดูนะครับหลวงปู่ดูผมได้มาพร้อมกับลูกอมนะนะครับสำหรับหลวงปู่ดูคมกริบเลยพี่ไม่ว่าจะเป็นผิวเป็นเอ่อเป็นผิวเป็นพื้นเหรียญนะครับนะเห็นไหมพื้นผิวความแห้งนะครับหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับอยุธยาครับพี่นะปีสามหนึ่งนะครับได้มาพร้อมกับลูกอมท่านนะนะครับเดี๋ยวผมใช้ดูนะมาพร้อมกันเลยนะครับนะมาชุดเดียวกันผิวพรรณออร่าเปล่งปลั่งนะครับในอย่างงดงามนะครับมาอย่างงดงามเอาสามร้อยบาทนะครับปู่ดูวัดสแกแล้วก็นี่ครับพี่ลูกอมท่าน นี่ผมได้มาคู่กันเลยเขาบอกลูกอมหลวงปู่ดูนะพี่นะนะครับนี่ครับพี่ชุดนี้นะ เห็นไหมดูเนื้อเนี่ย สวยเก่าและดูง่ายนะครับมาสวยเก่าและดูง่าย นะครับ ชุดนี้เลยเนี่ย เอาไปสามร้อยนะครับเอาไปสามร้อยบาทนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดกับพี่นะครับ สมเด็จองค์นี้นะครับพี่พี่จ๋าสมเด็จองค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับมวลสารเป็นเม็ดนะครับ สมเด็จวัดระฆังเราเลยพี่พิมพ์ใหญ่ มวลสารเป็นเม็ด นี่ นะครับเนื้อเน้นเลยนะเน้นดูง่าย เม็ดเป็นเม็ดเลยพี่ อันนี้เขาจะโซนมวลสารเลยดูง่ายมาก เห็นไหมนี่เม็ดเป็นเม็ดเลยพี่สมเด็จวัดระฆังแล้วกรอบโคตรเก่าเลยมาแบบนี้นะ เจ้าของเขาใช้อยู่ เก่าจริงพี่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ